こんにちは。
ปัจจุบัน ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องเผชิญกับปัญหาทางสายตาต่างๆ ตั้งแต่สายตาสั้นธรรมดา ไปจนถึงอาการที่รุนแรงกว่า เช่นต้อหินและต้อกระจก HIKARI ผลิตภัณฑ์จากพืชที่ผสมเปปไทด์เฉพาะ สาม ชนิด มอบการแก้ปัญหาด้านสุขภาพที่ครอบคลุมสำหรับทั้งดวงตาและสมอง ด้วยความสามารถในการฟื้นฟูสมองที่ยอดเยี่ยม HIKARI มีสิทธิบัตรด้านการทำงาน ห้า ฉบับ เพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็น ช่วยเพิ่มความเร็วในการตอบสนอง และความคมชัดของการมองเห็น ปกป้องดวงตาจากความเสียหายจากแสงสีฟ้า และความเสียหายจากรังสี ยู วี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการสร้างเซลล์สมองใหม่ ช่วยเพิ่มสุขภาพสมองและความสามารถทางปัญญา เสริมสร้างความจำ ช่วยป้องกันการสูญเสียความจำ และการเสื่อมถอยทางปัญญาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความมีชีวิตชีวาของสมอง ช่วยเพิ่มสมาธิ ลดความเครียด และเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวม HIKARI มีเปปไทด์จากพืช สาม ชนิด ได้แก่เปปไทด์จากดอกดาวเรือง เปปไทด์จากสะระแหน่ และเปปไทด์จากใบมะม่วง และเพิ่มประสิทธิภาพด้วยส่วนผสมของผลเบอร์รี่ สิบ ชนิด เพื่อเพิ่มประโยชน์ในการต้านอนุมูลอิสระให้สูงสุด สิทธิบัตรแรกมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับนักกีฬา เนื่องจากช่วยเร่งการส่งกระแสประสาทของจอประสาทตาไปยังสมอง ทำให้ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น และเคลื่อนไหวได้แม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้ดวงตาปรับตัวเข้ากับสภาพแสงที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ป้องกันการสูญเสียการมองเห็นชั่วคราว อันเนื่องมาจากความสว่างที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน สิทธิบัตรที่สอง เน้นที่การปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้า และความเสียหายจากรังสี ยู วี ป้องกันและชะลอการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคดิจิทัลในปัจจุบันที่เรามักใช้เวลากับหน้าจอมือถือเป็นเวลานาน ส่วนผสมพิเศษซึ่งประกอบด้วยเบอร์รี่ สิบ ชนิด ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันจากธรรมชาติต่อแสงสีฟ้า สิทธิบัตรที่สาม มอบประโยชน์ที่ครอบคลุมโดยเพิ่มความตื่นตัว สมาธิ และโฟกัส ในขณะเดียวกันก็เพิ่มความสุขและลดอารมณ์เชิงลบที่เกิดจากความเครียด เปปไทด์จากใบมะม่วงเป็นสารทดแทนคาเฟอีนจากธรรมชาติ โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ จึงปลอดภัยสำหรับสตรีมีครรภ์ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวสอบ และผู้เชี่ยวชาญที่ต้องมีสมาธิและจดจ่อในระดับสูง สิทธิบัตรที่สี่ ใช้เปปไทด์จากสเปียร์มินต์เพื่อส่งเสริมการสร้างเซลล์ประสาทในสมอง ซึ่งช่วยปรับปรุงสุขภาพสมอง และความสามารถในการรับรู้ได้อย่างมีนัยสำคัญ ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะเป็นพิเศษสำหรับทั้งเด็กและผู้สูงวัย ช่วยให้พวกเขาเข้าใจความรู้ได้อย่างรวดเร็ว ปรับปรุงผลการเรียนรู้ และเชื่อมโยงความรู้ใหม่และความรู้เดิมเข้าด้วยกัน สิทธิบัตรฉบับที่ห้า ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อเสริมสร้างความจำ เปปไทด์จากดอกดาวเรือง ป้องกันและปรับปรุงความบกพร่องทางสติปัญญา และภาวะสมองเสื่อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันความจำเสื่อมถอย และการสูญเสียความจำ HIKARI ในภาษาญี่ปุ่นหมายถึงแสงสว่าง เราหวังว่าผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยให้ทุกคนได้สัมผัสกับโลกที่สดใส และชัดเจนขึ้น สายตาที่ดีขึ้น และจิตใจที่เฉียบแหลมขึ้น HIKARI เพื่อนร่วมทางของคุณ ในการเดินทางสู่สุขภาพที่ดี